กินข้าวก่อน ทุกคนสวัสดีจ้า นะคะแหนมที่แม่ทำเมื่อวานเนาะแม่ก็เอามาย่างนะคะ ทุกคนเอามาอบ เอามาอบ เดี๋ยวมาชิมดูว่า มันยังไงยังไงนะคะ ว่ามันอร่อยไหมหรือว่ามันเค็มไป ลองดูลองดู เพราะว่าไม่ได้ชิมกะเอา กะเอา พอดีไม่เค็ม อุ้ยอร่อยอ่ะ ไม่เค็มเลย กะเป๊ะมากเลย อร่อย <coughs> อันนี้แกงขี้เหล็กนานแล้ว ต้องใส่ น้ำเยอะๆมันก้นหม้อแล้วตัวนี้มันจะ เค็ม แบบ อร่อย อุ้ย ลืมแชร์ไปที่ไลน์กลุ่ม ลูกกบ มาถ่ายไปที่ไลน์กลุ่มสิ
อันนี้คือแหนมแม่ทำเอง ใช่ไหมคะ
อืม
อร่อยไหมคะ
แซ่บ
เนี่ย
พอดีเลย แม่ไม่ได้ชิมนะมันกะเอา ทำเมื่อคืนนะคะ
อันนี้เอาไปอบนะ
ไปอบ
หน้าตา
ถ้าทอดอ่ะ
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้
อย่ามาทางนี้ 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 แม่ทำคลิปอยู่ กูกลัวมึงโดนกล้อง
ไม่เห็น
เอาไป เอาหันไป หันไปเนี่ย หันไป อยากดูตรงไหนก็หันไปค่ะ
โอเค เรียบร้อยแค่นี้นะ
จะลุกขึ้นมาอีก โอเคทุกคน อร่อยมาก เราไปทำดู วิธีทำอยู่ในไลฟ์แล้ว ไลฟ์เมื่อวานตอนเย็น ก่อนที่แม่ไปตีแบดน่ะ ง่ายมากทำแหนม ไม่ยาก บ๊ายบาย